ก็โอเคมีความเออมันมันมันได้แนวทางในการเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยสนใจที่จะมาดูแบบจริงจัง
ตอนแรกยังไม่ค่อยรู้สึกเนาะพอโตขึ้นมาเริ่มเริ่มเหมือนเริ่มมีปัญหาค่ะเริ่มมีปัญหาก็เลยเอ๊ะนึกถึงว่าเราอ่ะเอ้ยเคยมาพิมพ์ลายนิ้วมือเอาไว้วิเคราะห์ไว้ก็เลยมาสอบถามดูอะค่ะ
อืม วิเคราะห์เอาไว้ รู้สึกโอเคว่าเราได้เห็นทำให้เรารู้อะแนวทางในการแก้ปัญหาของลูกว่าเราจะแก้ปัญหาว่าลูกเรามีปัญหาตรงจุดไหนแล้วแกจะแก้ยังไงจริงๆลูกเราอะถนัดด้านไหนไม่ถนัดด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คืออันดับแรกมีความรู้สึกพอได้มาคุยเนาะเฮ้ยตรงอ่ะตรงกับที่เราเป็นเลยแล้วก็ได้มาพูดคุยก็ทำให้รู้แนวทางที่เราจะแก้ไขว่าเอ๊ะจะไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนที่มีปัญหาเนี่ยคือก่อนที่จะมาคุยกันอีกรอบนะฮะก็คือเหมือนคำทางไม่เจอ
ใช่
อารมณ์นั้นคือว่าจะแก้ไงเราทำอย่างนี้มันมันก็ไม่ได้เออลูกก็เหมือนต่อต้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ จะถูกไหมเนาะ ใช่ค่ะพอได้มาพูดคุยก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลลูกว่าเราจะไปปรับใช้ยังไงจะไปสอนเขาแบบไหน
ก็ทำให้รู้ว่าลูกกับพ่อเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกัน <laughs> พอมันไม่ค่อยเหมือนกันปุ๊บเราก็จะรู้ได้ว่าบางทีเราก็อย่าเอาความคิดของตัวเองไปยัดให้ลูกก็เหมือนแบบมีการเตือนสตินะว่าเฮ้ยนี่นี่ความคิดของพ่อนะลูกมันไม่ได้แบบแบบเป็นแบบนี้ก็อย่าไปยัดเราต้องเปลี่ยนแนวทาง ประทับใจแรกก็คือในเรื่องการวิเคราะห์เนี่ยแหละฮะทำให้เรารู้ว่าลูกเราเนี่ยโดยรวมมีนิสัยแบบไหนมีอะไรเด่นมีอะไรด้อยความประทับใจอีกต่อมาก็คือมีการให้คำปรึกษาได้ตลอดทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออเขาเรียกอะไรพ่อแม่มี backup อะ <laughs> อะไรประมาณนั้นมีคนคอยช่วยพ่อแม่ว่าเออลูกเรามันเป็นอย่างเงี้ยแก้ไงดี
มันไม่ใช่เป็นการเดาอ่ะมันมีพื้นฐานว่าแบบตัวลูกเราเป็นแบบนี้เราจะต้องแก้ไขยังไงมันก็ทำให้เราแบบคำทางถูกหรือว่ามีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหา
การวิเคราะห์ลายนิ้วมือเนี่ยมัน ไม่ใช่ดูลายมือดูดวงก็คือแบบเลี้ยงลูกแบบมีแนวทางที่ชัดเจนและก็แน่นอนว่าเออลูกเรามันมาสไตล์นี้เราจะต้องเลี้ยงสไตล์ไหนแล้วก็สามารถดูได้ว่าเราสามารถดูดูดูลายนิ้วมือเสร็จแล้วแล้วเรามาสังเกตลูกเราว่าตรงไหมซึ่งมันเป๊ะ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 เลยมันโดนมันเหมือนแบบชิมมันเลยอะไรอย่างเงี้ย